ใจเย็นๆ <laughs> อ๋อ บ่ทันใจ อ๋อ บ่ทันใจ ยืน บ่ทันใจ <laughs> โอ้ย รีบไปไหน เอาไปกินเองไป อ่ะ จัดการเองเลย เออ เออ เอามือจับไว้ เอามือจับไว้ เออ